กล้วยไม้ที่นำก็คือ เป็นกล้วยไม้ป่าสกุลช้างนะครับ ชื่อเอื้องเขาแกะนะครับ พบในป่าโปร่ง ป่าเบญจพรรณ นะครับ จะออกดอกช่วงต้นปี เช่นเดียวกับสกุลช้างนะครับ เหมาะสำหรับ เอามามัดกับต้นไม้นะครับ ก็จะให้ดอกปกติ สังเกตรากมันจะเดินนะครับ เดินไปกับต้นไม้ เขาแกะนี่ไม่เหมาะ ในการปลูกกระถางมากนัก เพราะว่า ถ้าให้น้ำแฉะไปมันก็จะเน่าตายนะครับ ให้น้ำน้อยมันก็จะนั้นครับ นี่คือฝักนะครับ ฝักเขาแกะที่ ได้รับการผสมเรียบร้อย ก็นำไปเพาะ เลี้ยง ในผลก็ได้ลูกไม้ออกมา เขาแกะมันก็จะออกตามช่อ ออกช่อตามใบนะครับ ถ้าอุดมสมบูรณ์จริงๆมันก็จะให้ช่อ สองถึงสาม ช่อต่อหนึ่งต้นนะครับ เขาแกะจะเป็น กล้วยไม้ที่ ทนต่อการแห้งแล้งนะครับ แล้วก็ ไม่ชอบชื้นแฉะ ผมเคยเอามาเลี้ยงนะครับ อัดใส่ กาบมะพร้าวเลี้ยงในโรงเรือนสุดท้ายก็ เน่าตายนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะเลี้ยงเขาแกะก็แนะนำให้ เอามามัดกับต้นไม้โดยมีกาบมะพร้าว